สวัสดีทักทายนะครับ สวัสดีทักทายยามเย็น สวัสดีทักทายใกล้ค่ำยามเย็นเพื่อนๆคุณผู้ชมพี่น้องชุมชนทุกคนทุกท่านครับ <coughs> ใกล้ค่ำยามเย็นวันนี้แจ๊คบ้านไร่ไชยคำนะครับคุณผู้ชมพาเพื่อนๆคุณผู้ชม มาชม หม่อนมันเบอรี่หม่อนผลยาวกันนะครับ มาดู เพื่อเตรียมความพร้อมในวันพรุ่งนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับหม่อนมัลเบอรี่หม่อนผลยาวของเราครับคุณผู้ชม ในวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีสามสายพันธุ์ที่จะต้องทำผลในวันพรุ่งนี้นะครับ สามสายพันธุ์มีสายพันธุ์อะไรบ้างเอ่ย มีสายพันธุ์ไต้หวันแม่ช่อผลยาวๆนี่นะครับ ปีนี้ออกลูกมา ดกมากเพราะว่าปีที่แล้ว ออกลูกมาไม่ทันเนาะปีที่แล้วไม่ทันเพราะว่าเขายังอายุน้อยอยู่นะครับ ปีนี้ก็ น่าจะอายุเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต้นเขาโตขึ้นอายุมากขึ้นก็ระบบราก ระบบรากการหาอาหารก็ เจริญเติบโต ได้ดี <coughs> ขออภัยนะครับ ปีนี้ก็เลยต้องปีนี้ก็เลยดกนะครับปีนี้ก็เลยต้อง เอ่อติดผลดกนะครับปีนี้ติดผลดกแน่ๆนอนเพราะว่าลำต้นเขาโตแล้วนะครับลำต้นโตแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ทำการให้น้ำให้ปุ๋ยเลยเพราะว่าแต่ละกิ่งแต่ละต้นแต่ละกิ่งและก็แต่ละต้นด้วยนะครับพรุ่งนี้สามสายพันธุ์ พรุ่งนี้สามสายพันธุ์ที่เราจะเลยลุยลุยให้ปุ๋ยให้น้ำกันนะครับ พรุ่งนี้เป็นหม่อนผลยาวเป็นคิวของหม่อนผลยาวนะครับพรุ่งนี้นะฮะ เอ่อฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านติดตามรับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยมาต้องมาสำรวจเนาะสำรวจสำรวจดูดูหม่อนก่อน ดูหม่อนกันว่าต้องแต่งกิ่งอะไรตรงไหนบ้างไหมอะไรเงี้ยฮะก็กำลังออกมา เยอะแยะเลยนะครับออกมาเป็นพวงๆจะช่อเลยเนาะไต้หวันแม่ช่อ เอ่อปีแรกก็น่าจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะเพราะว่า อาหารเขา เขาเก็บสะสมอาหารตั้งแต่หน้าฝนแล้วนะครับก็เคยให้ปุ๋ย เคยให้ปุ๋ยไปเยอะแล้วเนาะเคยให้ปุ๋ยไปเยอะแล้ว ให้ปุ๋ยบริเวณโคนต้นไปช่วงหน้าฝนก็ สะสมอาหารเต็มที่ตอนนี้ก็พร้อมที่จะออกลูกแล้ว นี่ขนาดว่ายังไม่ถึงหน้าฝนแล้วก็ออกลูกมาแล้วนะฮะ เอ่อช่อนี้ก็ออกมานานแล้วออกมาจนยอดยาวแล้วอะยอดยาวแล้วก็ต้องทดทดยอดนะครับ ทดยอดทดยอดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะแย่งอาหารพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เราให้ปุ๋ยอยู่แล้ว พรุ่งนี้ให้ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง ให้ปุ๋ยให้น้ำพรุ่งนี้นะครับ ยาวๆออกมาช่วงนี้คือแบบโอ้ยหวานมากเลยแหละเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ฤดูแล้งนะครับฤดูแล้งก็ ออกมาช่วงนี้ก็สบายเลยนะครับ กิ่งนี้ กิ่งนี้น่าจะได้ได้ทดเนาะถ้าได้ทดได้ตัดยอดทิ้งพวกนี้ เดี๋ยวเราพากันไกลไปเลยพรุ่งนี้ต้องตัดยอดทิ้ง เพราะว่าเพราะว่ามีแต่ใบเดี๋ยวให้ยอดให้ยอดอย่างอื่น ออกมาแทนนะครับ พาคุณผู้ชมมาเลาะเดินดู เพื่อเตรียมความพร้อมในวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้คือยอดยาวแล้วเนาะ ยอดยาวแล้วทดยอดไว้ก่อน อึ๊บ เด็ดยอดไว้ก่อน อ่าโอเค โอเคก็น่าดูหน่อยนะครับกิ่งนี้น่าชมหน่อยเพราะว่ากิ่งนี้ดก กิ่งนี้ดกมากเลยเนาะ กิ่งนี้ดกมากเลยไต้หวันแม่ช่อ ผลยาวๆแต่ว่า อยู่ใกล้ป่ามากเลย อยู่ใกล้ป่าก็ ถ้าสุกมาก็คือแบบโอ้โหเป็นอาหารนกหรือเปล่า ต้องเดินมาดูเรื่อยๆไม่งั้นนกกินหมด <laughs> ขอบคุณ เพื่อนๆคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมและก็เพื่อนๆที่ติดตามรับชมย้อนหลังนะครับวันนี้พาเพื่อนๆคุณผู้ชมมารับชม หม่อนมัลเบอรี่ก่อนนะครับก่อนที่จะให้ปุ๋ยให้น้ำในวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ใกล้ค่ำยามเย็นนะครับ ในใกล้ค่ำยามเย็นในวันนี้นะครับต้น ต้นสูงมากเลยนะครับต้นสูงมากเลยเนาะบางกิ่งก็อย่างเงี้ยก็คือแบบอันนี้ก็ออกมาก่อนกิ่งนี้ออกมาก่อนแล้วก็ตรงปลายตรงปลายกิ่งก็ไม่มี ไม่มีดอกไม่มีลูกนะนะไม่มีดอกมีลูกเดี๋ยวก็ เอ่อตัดตัดยอดตรงนี้ออกเนาะเราต้องพรุ่งนี้เราต้องตัดยอดตรงนี้ออกที่มีแบบที่มีใบแล้วตัดออก เราจะให้ให้ตานี้ให้ตานี้ติดลูกนะให้ตานี้ติดลูก แล้วก็ยาวลงไปหากิ่งเวนอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่พรุ่งนี้ต้องตัดแต่งกิ่งด้วยนะครับ พรุ่งนี้มีงานเยอะ พรุ่งนี้งาน ก็คือให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยสามสายพันธุ์สายพันธุ์อะไรบ้าง พรุ่งนี้สามสายพันธุ์สายพันธุ์อะไรบ้างเอ่ยสายพันธุ์ เอ่อสายพันธุ์ไต้หวันแม่ช่อแล้วก็ฮิมาลายันขาว และก็ไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับพรุ่งนี้ แล้วก็วันนี้ก็มา พาคุณผู้ชมมาเดินเที่ยวดูก่อนนะเดินชมเดินชม เดินชมอาณาบริเวณที่เราจะต้อง ดูไซต์งานดูหน้างานก่อนนะครับว่าพรุ่งนี้จะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ก็ต้นก็สูง อ่าตรงปลายตรงปลายยอดก็มี มีติดลูกติดผลเช่นกันแต่ว่าต้องทำไม้สอยไว้ ไม้สอยเอาไว้สอย เวลาเขาสุกแล้วนะครับ หรือไม่เราอาจจะโน้มกิ่งลงมาเนาะโน้มกิ่งลงมาเพื่อเก็บง่ายๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดูว่า ดูว่าโน้มกิ่งได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าโน้มกิ่งลงมาได้ก็สวยเลยแล้วก็ผูกเชือกไว้อะไรเงี้ยครับ นะครับ โอเค ลูกกำลังสวยออกมามีขนแพมๆอะไรเงี้ย ปีนี้น่าจะน่าจะไม่ดกนะน่าจะไม่ดกเพราะว่าเขาเป็น เขาเป็นเขาเป็นผลเขาเขาติดผลครั้งแรกนี่นะเขาติดผลครั้งแรกเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่ากิ่งก้างปลาเนาะกิ่งก้างปลา อืมเขาติดผลมาครั้งแรกเดี๋ยวเราก็ออกมาพอออกมาก็เราก็ทดทดกิ่งเลยทีนี้ ทดกิ่งให้เขาเป็นก้างปลาต่อเอ่อ รอบถัดไปแล้วก็ แล้วก็เก็บลูกหม่อนมัลเบอรี่อยู่เอ่ออยู่บริเวณกิ่งก้างปลานี่แหละ เพราะฉะนั้นตอนพรุ่งนี้ต้องให้น้ำให้น้ำให้ปุ๋ยเยอะๆเพราะว่าให้กิ่งก้างปลาเขาแทงยอดออกมายาวๆแล้วก็เราจะได้ทดกิ่ง เอ่อเหลือไว้สักสามข้อตา ทดกิ่งเพื่อที่จะให้เขามี เอ่อถ้า ถ้ากิ่งก้างปลามีตาสมบูรณ์ก็น่าจะติดลูกดกในรอบต่อไปอย่างเงี้ยครับติดผลดกในรอบต่อไปเนาะแล้วก็ช่วงหน้าฝนก็ จะได้ทำการตัดแต่งกิ่งตัดแต่งแต่เก็บแต่งกิ่งให้หมดเลยแล้วก็เอา เหลือไว้แต่ตออะไรเงี้ยเหลือไว้แต่ตอเนาะก็คือหน้าฝนก็คือปล่อยให้เขา เอ่อทำทรงพุ่มใหม่อะไรเงี้ยครับนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม และก็ รับชมย้อนหลังด้วยนะครับ มาสำรวจดูหม่อนมัลเบอรี่เนาะเอ่อพรุ่งนี้ต้องให้ต้องให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับพรุ่งนี้เพราะว่าเขาออกลูกออกผลมาแล้วเดี๋ยวเขาถ้าไม่ถ้าเราไม่ให้ลูกเอ่อถ้ามีลูกแล้ว เราไม่ให้ปุ๋ยไม่ให้น้ำเดี๋ยวเขาจะสลัดลูกทิ้งนะครับเสียดายลูกเขาสวยๆสวยๆยาวๆ เสียดายมากแล้วก็ ช่วงนี้คือเป็นไม้ถ้าเป็นไม้ผลช่วงนี้ถ้าเขาสุกช่วงนี้ก็ ก็คือจะมีรสชาติที่หวานนะครับหวานเพราะว่าเป็นช่วงที่ ช่วงที่ไม่ใช่ช่วงหน้าฝนเนาะก็คือผลไม้ช่วงนี้ก็คือจะหวานมีความหวานนั่นเอง เป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่าปุ๋ยหวานแล้วก็ให้ไปแล้ว ตั้งแต่ช่วงหน้าฝนแล้วตอนนี้เขาสะสมอาหารเต็มที่แล้วนะครับ เต็มที่แล้วเนาะเขาสะสมอาหารเต็มที่ ก็เลย สะสมอาหารเต็มที่แล้วก็เลยให้เขาก็เลยให้ลูกให้ผลเรา นะฮะสูงโย่งเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง จัดการโน้มกิ่งนะครับ โอเค กิ่งยื่นมาใน ในพื้นที่ของ เพื่อนบ้านเรา โอ้กิ่งนี้ก็สวยกิ่งนี้ก็สูง สูงแล้วก็สวยด้วยนะครับ โอ้ กิ่งนี้สูงกระโดงขึ้นไป ติดลูกเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องโน้มกิ่งลงมาแล้วก็เอาเชือกรัดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับกรรไกรแต่งกิ่งด้วยเพราะว่ากิ่งที่แบบมี มีแต่ใบไม่มีไม่มียอดเออไม่มีไม่มีลูกมาก็ก็มีเขาออกมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแต่ง ก็เลยเดินก็เลยพาคุณผู้ชมเดินไปชมหน้างานก่อนนะครับ ในวันพรุ่งนี้จะได้เตรียมอุปกรณ์มาครบนะครับ มาถูกอะไรเงี้ยฮะ ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม เอ่อ ให้กำลังใจทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับผมก็หลังแล้วก็ตอนที่ หลังจากที่ไลฟ์สดแล้วก็เป็นย้อนหลังนะครับ รับชมย้อนหลังด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้เช้าเนาะเดี๋ยวเราก็คือจะมา เอ่อทำผลต้นไหนบ้างอะไรประมาณนี้ อันนี้คือไต้หวันแม่ช่อนะครับ ผลผลยาวๆเนาะ หม่อนผลยาวๆไต้หวันแม่ช่อคือไต้หวันคือแม่ช่อคือแม่ช่อคือหม่อนแม่ลูกดกนั่นเองนะครับ อันนี้ต้อง เดี๋ยวเราเราจะได้ เราจะได้ไปให้เพื่อนๆเราชิมที่ที่ตลาดนะครับพอสุกมาเนาะประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับขอบคุณมากสำหรับติดตามรับชมย้อนหลังด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ